พักกันที่นี่หนึ่งคืนเข้าแข่งขันในวันนี้นะครับ มีเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆสักหน่อยไหมฮะเดินทางมาไกลมากนี่คือสปิริตจริงๆนะครับเชิญเลยจ้า นักร้องนำสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออาติราเซเลมาชื่อจิจิจี้ค่ะ
น้องจีจี้นะน้องจีจี้วันนี้มาจากสุไหงโกลกเลย โอ้โหเดินทางกันมาตั้งแต่
ตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานนะฮะ เป็นไงบ้างสุราษฎร์ จากสุไหงโกลกมามาสุราษฎร์นี่
ก็เมื่อยแล้ว
เมื่อยใช่ไหม นั่งรถมากี่ชั่วโมง
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย ก็ประมาณแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงนี่พอๆกับไปกรุงเทพเลยนะฮะนี่คือสปิริตจริงๆเลยทราบข่าวการแข่งขันรายการนี้จากที่ไหนครับ
เอ่อ คุณครูค่ะก็ก็ได้แจ้งมาอีกทีนึง
อ๋อก็อาจารย์ก็แจ้งมานะครับแล้วถามหน่อยเหมือน คือทั้งนั้นที่รู้ว่ามันไกลเนี่ยทำไมทำไมถึงอยากจะมาประกวดใน รายการนี้
ก็ ไม่คิดนะคะว่ามันจะไกลขนาดไหนถ้าเราจะไปอ่ะก็ไปได้อยู่แล้ว
โอ้สุดยอดจริง นี่แหละครับคือสปิริตนะฮะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อไหร่ที่มีโอกาสให้วิ่งเข้าหาใช่ไหมฮะแล้วก็จะเหมือนกับน้องๆจาก S K Band นั่นเองนะครับโรงเรียน โอ้ทราบว่านี่ก็อยู่อยู่ไปไกลเลยนะ
ใต้สุดเลย
ใต้สุดเลยนะครับวันนี้ก็ฟอร์มวงกันมาเพื่อมาแข่งขันในรายการนี้ฟอร์มวงกันมานานหรือยัง
ประมาณห้าวันค่ะอาจารย์บอก
ห้าวัน คืออาจารย์บอกปั๊บก็ฟอร์มวงกันเลยห้าวันเสร็จปั๊บก็มานะฮะนั่งในรถกันมาเนี่ยก็มีการแบบซ้อมกันมาเรื่อยประมาณนั้นด้วยใช่ไหมนะฮะวันนี้ S K Band จะนำเพลงอะไรมาใช้ในรอบออดิชั่นครับ
อันนี้ต้องรอดูแล้วอะ
ต้องรอดูแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ในฐานะที่เราเดินทางมาไกลเนี่ยแล้วก็มาแข่งขันในรายการนี้ มองว่าโอกาสในรายการนี้มันมันเป็นยังไงบ้างครับที่ที่สร้างให้ให้พวกเราได้มาอยู่บนเวทีนี้ครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงคณะกรรมการจัดการแข่งขันบ้าง
ก็อยากให้พิจารณานะคะเพราะว่าพวกหนูก็ซ้อมมาหลายวันก็มาไกลอะค่ะก็ นิดนึงนะคะ
ครับคืออยากจะบอกครับว่าระยะทางไม่มีผลกับคะแนนนะฮะท่านกรรมการนะครับคือน้องๆมาเนี่ยมาด้วยใจมาด้วยสปิริตนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณเลยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่นำน้องๆมาคุณพ่อคุณแม่ที่อนุญาตให้น้องๆมาสิ่งสำคัญครับในการที่ให้น้องๆวิ่งหาโอกาสเนี่ยไม่ใช่ตัวน้องๆเองนะครับต้องมีการสนับสนุนจากบุคคลอันเป็นที่รักก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งท่านสนับสนุนน้องๆมากเท่าไหร่น้องๆก็จะมีโอกาสมากยิ่งขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ อ่ะ S K Band อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะยังเหลือมือกลองอีกนิดนึงช่วงนี้วันแม่ วันแม่ที่ผ่านมามีโอกาสได้ ให้อะไรคุณแม่ไหม
อยู่กับแม่
อ๋อโอเค
โหลเช็ค one two
จ้ะ นะแล้วก็
เช็คเช็ค
คราวนี้เนี่ยเวลาที่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เรามา วันนี้มาไกล นะครับเพราะฉะนั้นเต็มที่นะฮะเต็มที่กับน้องๆด้วยกันละกันกับ S K Band
โลเช็คโลเช็ค one two เช็คเช็ค
พวกเราขออนุญาต sound check นะคะ สวัสดีค่ะ พวกเรา S K Band จากสุไหงโกลกนะคะ มาฟังผลงานเพลงแรกของเรากันเลยนะคะ Just the Two of Us I see the crystal in the fire on the beauty of the I wanted to stop the shining too. Too little rainbow in my mind when I think of you sometime, time, sometime, time.
With you, just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. We are the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us. You and I. We look for love for life with you. On the road in which you live. What we can and I will you and me in my mind when we meet you so night. Something with you and you with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. We are the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us. You and I. I see you crystal in the fire and the window down below. What it becomes tomorrow you. Morning sun, morning sun, and it's in the morning sun. I wanted to be one with you. Just the two of us.
We can make it if we try. Just the two of us. We are the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us. You and I. ขอบคุณค่ะ
และนี่คือ S K Band จากสุไหงโกลกนะครับ ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ โอ้เป็นเพลงแบบ เบาๆเย็นๆนะในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าหลายๆคนก็คงจะเคลิ้มกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผ่านกันไปทั้งสิ้นทั้งหมดนะฮะเจ็ดวงแล้วด้วยกันนะครับ เรากำลังจะเข้าสู่วงที่ แปด นะครับ กับการประกวดสุราษฎร์ธานี Battle Band Challenge สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งจัดการประกวดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับโรงเรียนดนตรียามาฮ่าโคลิเซียมสุราษฎร์ธานีนะครับ และศูนย์ฝึกสอนดนตรีกีตาร์โฮม หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณ เทสโก้โลตัสสุราษฎร์ธานีนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อในเรื่องของสถานที่จัดการแข่งขันทั้งสองวันนะครับ และขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่จากกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่มาช่วยอำนวยความสะดวกตลอดทั้งสองวันเลยนะครับ ยี่สิบสี่ วง ในน้องๆรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับจะมีเพียงแค่ แปด วงเท่านั้นที่จะผ่านรอบออดิชั่นก้าวเข้าสู่รอบ final ในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวงไหนมาลุ้นไปพร้อมกันแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องๆทุกๆวงด้วยนะครับเพราะว่า แต่ละวงนั้นก็จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนกันนะครับที่สำคัญในเรื่องของดนตรีนะฮะ เป็นมิตรภาพที่สร้างเสริมกันได้นะครับเพราะว่าที่สำคัญน้องๆเดินทางกันมาจากแต่ละที่เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะมาเจอกับจะมาเจอตามงานประกวดวงแบบนี้นะครับแล้วก็ก่อเกิดเป็นมิตรภาพถึงจะคนละวงคนละโรงเรียนแต่ดนตรีก็จะเชื่อมให้กับพวกเราเนี่ยได้มาเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะครับเชิญเลยฮะวงต่อไปคือ เอส วี เอส วี ซี Band นะครับจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีใช่ไหมฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะนักร้อง
ผมนายนารากรศรีเทพครับนักร้องนำครับ
ครับชื่อ
ชื่อต้าครับ
น้องต้านะครับวันนี้น้องต้าพาเพื่อนๆมาจากอาชีวะนะฮะส่วนใหญ่จะเรียนปีไหนกันแล้วครับ
เอ่อส่วนใหญ่จะผมปวสหนึ่งสองคนครับ
ครับ
แล้วก็ที่เหลือเด็กปวช
ก็จะมีทั้งปวชและปวส นะครับในฐานะที่เราเรียนคือไม่ได้เรียนสายสามัญเหมือนกับน้องๆหลายๆคนเนี่ยเราเรียน เกี่ยวกับทางด้านอาชีพอย่างเงี้ยฮะแล้วเราแบ่งเวลาในเรื่องของการซ้อมกันยังไง
ก็ต้องแบ่งตามคนที่ว่าเลิกช้าสุดครับ
ครับ
พอเลิกคนไหนเลิกช้าสุดก็รอคนนั้นแล้วก็มาซ้อมพร้อมกันคนสุดท้ายครับ
นะฮะ ก็คือสิ่งสำคัญยังคงให้ความสำคัญกับการเรียนมาเป็นระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เสร็จสิ้นจากการเรียนก็มารวมกลุ่มกันซ้อมนี่แหละครับคือสิ่งที่ดีมากนะครับเอาเวลาว่างมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นการ ทำวงดนตรีกันนะครับมาฝึกซ้อมดนตรีกันแล้วก็ขึ้นมาประกวดในวันนี้เพลงที่ใช้ในรอบออดิชั่นคือเพลง
Music Level ครับ
Music Lover นะครับพร้อมกันแล้วไปพบกับ เอส วี ซี Band
ขออนุญาต check sound สักหนึ่งครับ Hello, hello, one, two, three, hello, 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 one, two, three, hello, one, two, two, three, hello, check, one, one, one. One, two, three.
ฮัลโหล ฮัลโหล กีตาร์เพิ่มกีตาร์ สวัสดีครับ พวกผมนะครับ เอส วี ซี Band นะครับจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีนะครับผม บทเพลงต่อไปนี้นะครับผม ที่จะเล่นนะครับ ขอทุกท่านรับชมรับฟังเปิดหูนะครับ กับบทเพลงที่มีชื่อว่า Music Love ครับผม ลองเก็บตัวเงียบเบื่อดูบ้างลองอยู่เงียบๆเบื่อดูบ้างทั้งที่เคยตั้งใจ ไม่ต้องการคนเคียง ไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากพอเจอเธอเข้าก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ ทั้งหัวใจช่วงหนึ่ง ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ กับเธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนนี้ยิ่งมีใจเธอมาทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงเพลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนไม่เพราะของเรา จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ เอ้า ไม่รู้เธอก็มาหลอกให้ฉันก็มาบอกว่าฉันเป็นคนที่ใช่อะตัวฉันหน้าตาไม่เฟี้ยวแต่มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจอะก็แค่อยากบอกให้รู้ว่าตัวฉันนี้ยังไม่มีใครอะ จะป่วยคนในใจแต่กลัวเธอนั้นก็ไม่ชอบเหมือนกันอะก็ตัวเธอนั้นจะมาหลอกแล้วเธอก็มาบอกว่าฉันไม่กอดมันกอดมันกอดมันเธอมันคิดไม่ชอบว่าฉันคนนี้ไม่มีใครเคียงข้างกายตัวฉันก็ตกลงไปว่าตัวผมนั้นต้องรักแค่คน โซโล่ เบสเบสเบส รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจขึ้นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในเพราะของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในเพราะของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา ว้าว มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ในใจ ขอบคุณครับ
Music Lover จาก S P C Band
ครับผม
ขอบคุณน้องๆด้วยนะฮะ นี่คือ Music Lover นะครับแต่ตอนแรกผมคิดว่าเล่นเพลงนี้ นักร้องจะเอาเก้าอี้ขึ้นมาแล้วก็เลื้อยนะ ประมาณก็เหมือนอารมณ์เหมือนพี่ชาประมาณนั้นเลยนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับวงที่สิบนะครับ